ท่านตอนก็ไป present เนี่ยฝรั่งอึ้งฮะนี่กระเป๋าหนังฮะไม่ใช่หนังวัวหนังควายนะครับเป็นหนังจาก
ของหนังจากครับ
วุ้นวุ้นมะพร้าว
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วมีอะไรนะ
เรื่องเตี๋ยวของเราครับ
ก็มี
มีเงาะ
ใช่ครับมี
ฮะ
มะพร้าว
มีเงาะมีน้ำมะพร้าวมีเปลือกสับปะรดนะครับเข้ามาช่วยในการผลิต
ครับ ออกมาเป็นกระเป๋าหนังเฉยเลย
ครับ
นี่พัฒนาเป็นกระเป๋าเอกสาร โซฟาเบาะ นี่ได้หมดเลยนะฮะ
ได้ค่ะได้
ได้ครับ
นี่คุณผู้ชมดูนะครับใส่ได้จริงแล้วก็หนานะฮะความเหนียวเป็นไงฮะ
ความเหนียวของเราอยู่ใกล้มีความแข็งแรงใกล้เคียงกับหนังแท้ครับ
โอ้โหนี่เวลาผมผมลองดึงแล้วฮะดึงไม่ออกฮะ คือลองฉีกยังไม่ขาดเลยฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าของเราเนี่ยยังมีราคาต้นทุนต่ำกว่าหนังแท้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
อืมหนังแท้นี่สมมติเขาร้อยหนึ่งของเราเท่าไหร่ ของเรา
ของเราที่คือที่เราวัดวัดออกมาเนี่ยคือหนึ่งกิโลของเราอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ
อืม
ครับผม
ฉะนั้นประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันมีประโยชน์อะไรต่อต่อคนอื่นฮะน้องผู้หญิง
ก็
ก็คือว่าผลงานของเราเนี่ยมันจะนำมาจากเอ่อสิ่งเหลือทิ้งจากธรรมชาติพวกเอ่อน้ำมะพร้าวเปลือกสับปะรดเปลือกเงาะช่วยเอ่อลดการฆ่าสัตว์ด้วยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ลดต้นทุนการผลิต
อืม อืมเรื่องสินค้าเกษตรด้วย
ใช่ค่ะ
ผลไม้พวกนี้เวลาราคาตกเอามาทำหนังเลย
ครับ
ใครจะไปรู้มันทำได้ แต่มันทำได้ไม่ต้องไปฆ่าบัว
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอน present present ภาษา
อังกฤษค่ะ
อังกฤษ
ท่องกันแทบตายเลยแม่งกลางคืน <laughs> ฝรั่งฟังถูกไหมฮะกรรมการนี่ฝรั่งหมด
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
professor ทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ยืนช่วยกัน present
ครับผม
ค่ะ
สั่นไหมฮะ
มีบ้างค่ะ
บางเวลา
มีบ้างค่ะ
present เสร็จคิดไหมฮะว่า ผลงานเราจะได้รางวัล
ครับผมก็เราก็มีกำลังใจบ้างครับผมก็
อืม
เราเราก็หวัง
ในแต่ละครั้งแต่ละกรรมการแต่ละท่านนะครับ
ครับ ก็ท้ายที่สุดแล้วมาคุณผู้ชมดูฮะรางวัลที่ติดหน้าอกมาเริ่มเลยฮะนี่คือเขาเรียกรางวัลอะไรฮะ
แกรน อวอร์ด
Fourth Award นะครับ ไอ้ Fourth Grand Award Fourth
Fourth hour
ครับ
Place ครับ
ครับ Grand Award ของ Intel นะฮะแล้วก็มีเขามี
ครับผม
เอ่อเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเหรียญตริดใช่ไหม
ครับผม
เป็นเหรียญรางวัลเชิดชูเกียรติแล้วก็ได้อะไรนะ ได้ได้เงินทุนการศึกษานิดหน่อย
ครับผม
ค่ะ
เขาให้เท่าไหร่นะฮะ
ห้าร้อยเหรียญสหรัฐนะครับ
ห้าร้อยเหรียญ
อืม มีเห็นบอกว่าหลายประเทศก็กลับมือเปล่าเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
present เสร็จอาจารย์เก่งมากลูก
ขอบคุณครับ
กลับบ้านไม่ได้เลยเลย <laughs> แต่ของเราได้มานี่อันนี้ก็ดอกไม้เป็นดอกไม้หนังนะฮะ
ครับ
ใช่
นี่ฮะคุณผู้ชมดูผลงานต้องย้ำนะนี่เด็กมอต้นนะฮะ ไม่ใช่เด็กปีสองปีสามนะฮะ สมัยนี้คิดกันแบบนี้แล้วฮะไปสู้กันในเวทีระดับโลกนะครับถัดไปฮะของน้องจักริดใจดีอยู่ม หก จักริดทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง
ครับผม อ่าการผลิตชุดตรวจสอบยาต้านไวรัสอ่า เอช ไอ วี อะครับ
ครับ
ครับผม
มันเป็นมันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วย
ช่วยในการอ่าตรวจสอบดูว่าผู้ป่วยทานยา อยู่หรือเปล่าครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเกิดผู้ป่วยไม่ทานยาเนี่ยเชื้อที่อยู่ในตัวผู้ป่วยเนี่ยอาจจะเกิดการกลายพันธุ์
อืม
ซึ่งถ้ามันเกิดการกลายพันธุ์ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนยาตัวใหม่มารักษาผู้ป่วย
ครับ
ซึ่งตามปกติแล้วประเทศไทยเนี่ยไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะผลิตยาตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะมันจะต้องใช้ต้นทุนสูงในการผลิตยาตัวใหม่ขึ้นมาครับผม
ครับ จากกิจก็มีอาจารย์ที่ปรึกษา ก็เลยทำชุดตรวจสอบโชว์ให้ดูได้ไหมฮะโชว์ที่ที่มือนะฮะ
ใช่ครับ ครับว่า ครับผม
เหมือนกับอะไรนะ เวลาคนจะตั้งครรภ์
ครับผม
ก็เอาปัสสาวะหย่อนลงไปใน pregnancy test
ครับ
มันก็จะโชว์ว่าตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์
ครับผม
ของจักริดก็เหมือนกันเป็นแผ่นเทส
ครับผม
แล้วไงฮะ เวลาคนที่
ก็คือถ้ามันเกิดเพียงขีดเดียวอ่ะแสดงว่าผู้ป่วยทานยาอยู่เราตรวจสอบตรวจพบยาในปัสสาวะแต่ถ้าเกิดมันเกิดสองขีดเนี่ยเราไม่ตรวจพบยาในปัสสาวะของผู้ป่วย
อืม ก็แสดงว่า
แสดงว่าผู้ป่วยไม่ได้ทานยา
อืม
ครับผม
ชุดนี้เนี่ยต่างกับเมื่อก่อนยังไง ถ้าเกิดคุณหมอจะรู้ว่าผู้ป่วยคนนี้กินยาตามตามที่บอกต่อเนื่องหรือเปล่าเนี่ย
ก็คือ
สมัยก่อนเขาทำไงฮะ
เมื่อก่อนนี่ก็คือจะต้องส่งพวกปัสสาวะเนี่ยเข้าไปตรวจในห้องแลบ
ครับ
ซึ่งมันจะต้องตรวจตรวจหลายครั้งตรวจบ่อยๆซึ่งมันมันเสียเวลานานแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สูงด้วย
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็ เราไม่มีเครื่องมือพร้อมขนาดนั้น
ครับ
ครับผมในประเทศไทย
ผลงานนี่ทำมาทั้งหมด
ใช่ครับ
โครงงานมาทำทำนานเท่าไหร่ฮะจักริดทำ
อ่างานอันนี้นี่เป็นโปรโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์เล็กในโปรเจกต์ใหญ่ของอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ทัชชัยในมหาลัยเชียงใหม่เป็นส่วนหนึ่งก็ทำมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีครับผม
ครับ ปีหนึ่งนะฮะกว่าจะได้แบบนี้ช่วยมวลมนุษยชาติได้เยอะ
ครับผม ครับผม
ต่อไปจะเช็คว่าใครไม่ได้กินยาตามที่หมอกำกับ จะรู้แล้วคนนั้นมีแนวโน้มจะดื้อยานะ โดยใช้ชุด
ครับผม ใช่
ซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกต้องใช้เข้าเครื่องมือตรวจใช่ไหมฮะ
ใช้เครื่องมือเข้าแลบ
อืม อันนี้แค่เป็นเหมือนกับชุด
ชุด
แผ่นแค่นี้เองไปเทสได้เลย
ครับผม ใช่ครับ
มีผลต่อมนุษยชาติทั่วโลกนะครับ คนเป็นเอดส์แอฟริกา จีน อินเดีย
ครับผม
เยอะแยะ ถ้าใช้เครื่องมือพวกนี้เนี่ยสบายเลย ผมถามนิดนึงน้องจดลิขสิทธิ์ยังฮะ ทีมทีมนี้จดยังฮะ